มาถ่ายเอา แหล่ง โอเอซิสนะครับ จอกแหนแถวนี้ สิ่งมีชีวิตก็ได้พึ่งพาอาศัย ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ในระบบนิเวศวิทยา ถ้าเอาเขาขึ้นจนเกลี้ยง สิ่งมีชีวิต ก็ขาด ที่พักพึ่งพิง มองได้สองมุมสองแง่นะครับ สิ่งที่เดินทางเข้าหากันคือ พัฒนา ให้ ก้ำกึ่ง เหลือไว้มั่ง แต่ไม่ใช่เอาออกจนหมดเกลี้ยง จนสรรพสัง สรรพชีวิตไร้ที่พึ่งพาอาศัยนะครับ ขอบันทึกไว้นะครับวันนี้วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ เห็นไหมครับ นก นกเป็น หากิน กุ้งหอยปูปลา ตามธรรมชาติของเปิ้นนะครับ สังเกตเห็นนกไหมครับ